สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะมา แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับที่ ไม่เคยนะครับไม่เคยนำเหรียญบิตคอยน์ไปแลกเปลี่ยนเป็น เงินบาทนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ ทราบอยู่แล้วนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ทราบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เป็นยังไงแบบไหนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเคยแนะนำแอป CryptoTab ไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ นะครับเดี๋ยวมีลิงก์ด้านล่างให้เหมือนกันนะครับว่า วิธีการโหลดแอปแล้วก็วิธีการติดตั้งแล้วก็วิธีการขุดเหรียญ Bitcoin นั้นทำแบบไหนนะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรา มาเริ่มกันเลยนะครับ เข้ามาใน แอป CryptoTab ในสมาร์ทโฟนนะครับ ทำการ activate นะครับแล้วก็สไลด์จิ๊กซอว์ไปนะครับ แอปก็จะทำการขุด เป็น speed นะครับ hash rate ที่ หนึ่งพัน ตอนนี้เราขุดมาได้ หนึ่งพัน นะครับขั้นต่ำของ การถอนของแอปแล้วนะครับก็คือ หนึ่งพัน เราก็จะทำการถอน บิตคอยน์ออกมานะครับ ใส่จำนวนนะครับผมใส่ไปที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด นะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะ แล้วก็ ไป confirm อีกทีหนึ่งในอีเมลนะครับ นี่นะครับ เรา confirm ที่อีเมลนะครับ แล้วก็โอเค สถานะ withdraw confirm นะครับ กลับมาที่แอปอีกครั้งหนึ่ง มาที่ dashboard นะครับ พอเข้าไปที่ dashboard แล้วนะครับก็จะเห็น นี่นะ payment history นะครับ payment history ก็จะแจ้งสถานะเป็นการ confirm ที่เราถอนเหรียญ Bitcoin ออกมานะ นี่นะ payment detail นะ เป็นการ confirm นะครับจาก ทั้งเราแล้วก็ทั้งแอป นี่นะ หน้า dashboard ในเวอร์ชัน พี ซี ก็จะมีสถานะ confirm อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปดู นี่คือรายละเอียด นะสถานะ confirm เป็นลักษณะ สีฟ้าน้ำเงินเหมือนกันนะครับ เป็น confirm การถอนเหรียญ Bitcoin นะ นี่คือการที่ผมถอนออกมานะครับ คือถอนได้ปกตินะ จะถอนได้ ก็คือภายใน สามถึงเจ็ด วัน เร็วสุดก็คือจะ สาม วันนะครับ ช้าสุดก็จะประมาณ เจ็ด วันนะ แนะนำว่าให้ถอน ถึงกำหนดก็คือ หนึ่งพัน ซาโตชินี่ก็คือถอนได้ก็คือถอนเลยนะครับ คราวนี้ นี่คือสถานะ complete ก็คือเสร็จสิ้นเป็นการ นี่นะครับ เป็นการถอนเหรียญออกมาเรียบร้อยนะครับ จะขึ้นสถานะ complete นะครับ สถานะ complete จะเป็นสีเขียว นะจำนวนที่เราถอนออกมานะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ซาโตชิ วันก็คือ วันที่เราถอนออกมานะครับ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สถานะ complete ก็คือเสร็จสิ้น นะครับ เครื่องหมายถูกตรงนี้นะ เขาให้เราไปเช็คที่ wallet นะครับ เราจะไปเช็คที่แอป bitkub ของเรา นะครับ มาที่ อีเมลนะครับ เขาจะ ทำการแจ้งเตือน อีเมลขึ้นมา ให้เราเห็นนะครับ นี่คือของ CryptoTab นะครับ จะขึ้น เป็น Withdraw Process นะครับ นี่นะ เขาแจ้งเรามาว่าเราทำการถอนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะจำนวน Bitcoin ที่เรา ถอนออกมา แล้วก็วันวันที่เราถอนนะ นะครับ ตรงกันนะครับ ฐานะ complete ส่วนอีเมลของ bitkub นะครับ ก็แจ้งมาเหมือนกันนะครับว่า มีการฝากเหรียญ Bitcoin เข้ามาในแอปนะครับ นี่นะ ฝากเหรียญเข้ามานะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด นะครับ เรียบร้อย วันที่นะ วันที่สิบ นี่ครับจำนวนตรงกันนะ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด คราวนี้เราไปที่เว็บ bitkub นะ ก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ตรงมุมขวาบนนี่นะ ตรงรูปกระดิ่ง มีการแจ้งเตือนขึ้นมาเหมือนกัน คลิกเข้าไปครับ นี่นะ ฝากสำเร็จจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ซาโตชิ เหมือนกัน คลิกเข้าไปครับ นี่นะ วันที่นะครับ ที่เขาฝากเข้ามาคือวันที่สิบ จำนวนก็ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ซาโตชิ คราวนี้เรามาดูเหรียญบิตคอยน์ของเราทั้งหมดนะ ที่อยู่ในกระเป๋า bitkub ของเรานะครับ นี่นะจำนวน เก้าพันสองร้อยสี่สิบแปด จำนวนที่เป็นเงินบาทนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ณ เวลาที่ผมทำการบันทึกวิดีโอนี้ไว้นะครับ ตรงนี้นะคราวนี้นะครับเราเข้ามาในแอป bitkub ในสมาร์ทโฟน เข้าไปที่หน้า Wallet เลยนะครับ ข้างล่างนะ นี่นะครับจำนวน Bitcoin ของเรานะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ BTC นะ ตรงนี้นะครับ นี่นะ เรามาดูประวัตินะครับ ประวัติ นี่ก็คือเป็นรายละเอียดการฝากเหรียญเข้ามานะ นะครับคำสั่งก็คือนี่สกุล แล้วก็จำนวนนะครับ แล้วก็ complete เสร็จสิ้นนะครับ ประวัตินะ ตอนนี้นะครับเราแตะเข้าไปเลยนะครับที่ Bitcoin นะครับ จะขึ้นมาเมนูเทรดเลยนะครับ จะเข้าเมนูเทรด Bitcoin นะ เรามาขายนะครับ เราทำการนะครับ กดมาที่ขายนะครับ Bitcoin ของเรานั้นนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะ เก้าพันสองร้อยสี่สิบแปด ซาโตชินะครับ จำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมกดไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ราคาตอนนี้ก็คือ นี่นะ สีเขียวบนสุดนะครับ ที่เราแตะเข้าไปแต่ว่าราคามันขึ้นนะ ตอนนี้เป็น หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น นะครับ เดี๋ยวผมจะขายใน ขายทั้งหมดนะ ขายเหรียญทั้งหมดเลยที่มีอยู่นะครับ แล้วก็จะใส่ราคาของ Bitcoin นะครับ เป็น หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบแปด ต่อหน่วยนะครับ แล้วเราไปเอารหัส Two Factor นะครับ เมื่อได้รหัส Two Factor มาแล้วนะครับ เราก็เข้ามาใส่นะครับ นะครับ แล้วก็กดขายครับ ผมขายราคานี้เลยนะครับ นี่นะ ราคา แล้วก็โอเคครับ เนี่ยครับ เราทำการขายนะครับ อ่า บิตคอยน์เราหายหมดแล้ว เห็นไหมครับ หายหมดเลย นี่นะครับ ศูนย์นะ เป็นศูนย์นะ มาที่ wallet นะครับ ตอนนี้ Bitcoin ของเราก็จะเข้าไปใน in order นี่นะครับ in order นะ เข้ามาตรงนี้นะครับ ราคาณปัจจุบัน คราวนี้เรารอ เรารอราคาที่เราตั้งเอาไว้นะครับ อันนี้คือกราฟนะ ตอนนี้ Bitcoin มันกำลังอยู่ขาขึ้นนะครับ นี่นะ จำนวนรู้สึกว่าจะเกินที่เราตั้งขายไว้ด้วยนะครับ รู้สึกว่ามันขึ้น ขึ้นเร็วมากนะครับ นี่นะ ขึ้นมาเยอะเลย ไปดูที่ประวัตินะครับ นี่นะครับ เราทำการขายเหรียญ Bitcoin ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะ Success ครับ นี่นะครับจำนวนที่เราขายไป ไปที่ wallet เหมือนเดิมนะ เห็นไหมครับ สถานะคราวนี้ครับ เงินบาทเราขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ นี่นะ จำนวนที่เราขายเหรียญบิตคอยน์ขึ้นไปก็จะเป็นสถานะ ขึ้นมาเป็นเงินบาทแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะ นี่ประวัตินะครับ เรามาดูประวัติ นี่นะครับคำสั่งนะทำการขายนะครับ เราทำการขายก็คือ sell สกุลเงินของเราก็คือเป็น BTC ก็คือ Bitcoin นะครับ ราคาที่เราขายไปนะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นสองพัน สองร้อยแปดสิบแปด บาทต่อหน่วยนะครับ จำนวนที่เราขายไปนะก็คือนี่นะครับ เก้าพันสองร้อยสี่สิบแปด ซาโตชิ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาท หกสิบห้า สตางค์นะครับ ณ ปัจจุบันที่ผม ขายไปนะ สถานะคอมพิวเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เรามาที่กระเป๋านะ เหมือนเดิมนะครับ เราจะทำการถอนเงินบาทของเรานะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะ เพื่อจะถอนเข้าธนาคารของเรานะครับ คราวนี้ นี่ครับจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทเนี่ยนะ เนี่ยตรงนี้เลยนะครับ ให้เราถอนนะครับ กดไปที่ถอนนะครับ นี่นะครับ เราก็ เลือกจำนวนนะครับ เลือกจำนวนเงินทั้งหมดเลยผมจะใส่ทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ กด แม็กเข้าไปเลยนะ นะครับ ค่าธรรมเนียม ยี่สิบ บาทนะครับ ค่าธรรมเนียม ยี่สิบ บาทนะ จำนวนที่จะได้รับจริงๆก็คือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาท หกสิบห้า สตางค์นะครับ นี่นะ เราก็ไปเอารหัส นะครับ two factor มา เหมือนเดิมนะครับ ได้รหัสมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ใส่รหัสเข้าไปนะครับ ทำการตรวจสอบข้อมูลนี่นะครับ เขาบอกให้เรา ตรวจสอบข้อมูล ว่าถูกต้องไหมว่า ถอนเงินไป จำนวนเท่าไหร่ไปธนาคารไหนบัญชีอะไร อันนี้ก็คือถ้าถูกต้องแล้วนะครับ ก็คือกดยืนยันของผมนี่ก็คือถูกต้องแล้วนะครับจำนวนเงิน หนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทหกสิบห้า สตางค์นะครับ ที่จะได้รับ นี่นะครับ จำนวนเงินนะครับ ที่เราถอนก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะ นี่ครับ สถานะจะขึ้นเป็น pending นะครับ เป็นสีออกเหลืองๆตรงนี้นะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะครับ แต่ว่าจะโดนหักค่าธรรมเนียมออกไปนะครับ ยี่สิบ บาท นะครับ เดี๋ยวรอนะครับ ในณตอนนี้ก็คือมันเป็นสถานะ pending อยู่ก็คือรอรอทำการโอนเงินเข้าธนาคารให้กับเรานะครับ มาที่ประวัตินะครับ นี่นะครับจำนวนเงินที่ถอนนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทหกสิบห้าสตางค์นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์เรียบร้อยนะครับ คอมพิวเตอร์นะ สถานะจะเป็นสีเขียว นี่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทหกสิบห้านะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมยี่สิบบาท ได้รับก็คือหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทหกสิบห้าสตางค์นะครับ คราวนี้เรากลับไปดูกระเป๋าของเรานี่ครับ หายไปแล้วนะครับ เงินที่เป็นเงินบาทนะนะครับ ผมก็มาดูที่ประวัติอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับคำสั่ง withdraw นะครับนะครับ สกุลเงินนะครับ คราวนี้เป็นเงินบาทแล้วนะครับจำนวนเงินหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะ complete เรียบร้อย ไปดูที่ธนาคารครับ นี่ครับ เงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ รวดเร็วนะครับ ทันใจมาก ก็โอเคนะครับสำหรับมือใหม่ก็ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ